หลวงปู่หล้าตาทิพย์หรือหลวงปู่ผู้มีราชทินานามที่พระครูจันทสมานคุณ อดีตเจ้าวาดวัดป่าตึง ตำบลออนใต้ อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ หลวงปู่เกิดวันที่ 22 กันยายน ปีพุทธศักราช 2441 นับชาตกาลได้ 126 ปีนะครับ จากปีเกิดจนกระทั่งถึงปีนี้ หลวงปู่มรณภาพเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2536 สิริอายุ 97 ปี ซึ่งผ่านมรณกาลมาครบ 31 ปีทั้งปีนี้ หลวงปู่ได้มีคติธรรมคำสอน เป็นที่ทราบกันในหมู่ศิษย์นะครับ ว่า 8 ต้องของหลวงปู่หล้าตาทิพย์ก็คือ บุญต้องหาบ บาปต้องละ พระต้องสงบ รบต้องชนะ สละต้องกล้า ค้าต้องกำไร ใจต้องคิด ผิดต้องแก้ กระผมได้ร้อยกองถวายไว้ความว่า บุญต้องหาบความดีงามตามพุทธะ บาปต้องละระวังไว้ไม่ทำชั่ว พระต้องสงบภาวนารักษาตัว รบอย่ากลัวต้องชนะพละดล เมื่อสละอะไรใจต้องกล้า ทำการค้าหากำไรได้ดอกผล ส่วนจิตใจต้องคิดลิขิตตน ผิดแม้หนต้องแก้ไขสุขใจเอ่ย วันกตัญญูหลวงปู่หล้า ท่านพระครูวิสุทธิเขมรัตน์ เจ้าวาดวัดป่าตึงรูปปัจจุบันซึ่งเป็นศิษย์เอกในหลวงปู่ ได้กำหนดเอาวันเกิดของหลวงปู่เนี่ยมาเป็นวันกตัญญูบูชาหลวงปู่หล้าตาทิพย์นะครับ ก็คือวันที่ 22 กันยายนของทุกปี วัดป่าตึงได้พัฒนามาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ เพราะมีเจ้าอาวาสนะครับ วัดยืนยงคงอยู่คู่โลกนี้ เพราะวัดมีผู้นำพาทำหน้าที่ การปกครองการศึกษาพัฒนาดี ชุบชีวีบรรพชิตเชื่อมจิตใจ เจ้าอาวาสคือผู้นำทำทุกอย่าง คอยชี้ทางสร้างสรรค์อันสดใส บรรพชิตประชาชนพ้นเวรภัย เพราะอยู่ในบุญอุดมของสมภาร วัดป่าตึง งามพิญโยบุญโอภาส เจ้าอาวาสนำพัฒนาพาสืบสาน วัดป่าตึงเลิศล้ำเป็นตำนาน เพราะสมภารท่านสร้างสรรค์จึงมั่นคง วันกตัญญูบูชาและสาธิต รวมดวงจิตสามัคคีที่ประสงค์ คณะศิษย์ก้าวพดุงมุ่งดำรง กุศลส่งทุกสถานการทำดี ท่านพระครูวิสุทธิเขมรัตน์จรัสจิต นำเหล่าศิษย์กตัญญูชูศักดิ์ศรี รวมพลังบุญญาบารมี กตะเวทีหลวงปู่หล้าบูชาคุณ วัดป่าตึงจากรุ่งเรืองฟูเฟื่องฟ้า ชาวประชาโอบเอื้อคอยเกื้อหนุน สามัคคีร่วมด้วยช่วยค้ำจุน ตอบแทนคุณหลวงปู่หล้าตราบฟ้าดิน